กวีศิลป์ กลอนสั้นจุ๊ดจู๋บทที่ เก้าสิบแปด นะครับผม ฟังกัน ไปโอนเงินเพื่อช่วยเหลือคนภาคใต้ ด้วยน้ำใจที่มุ่งมั่นและเป็นห่วง เดี๋ยวจะตบมือทำไม ไทยด้วยกันเห็นลำบากเจ็บช้ำทรวง เวลาล่วงมาหลายวันยังไม่ดี แต่สงสัยบริจาคเพื่อช่วยเหลือ แสนเหลือเชื่อธนาคารทำแบบนี้ ยังต้องเสียค่าธรรมเนียมแหมบางที พวกคุณพี่หากินบนความทุกข์ใจ ไม่รู้ว่าสมัยนี้ธนาคารยังมี อ่า ค่าเขาเรียกนะ ค่าธรรมเนียมค่าโอนต่างๆนะฮะ โอนไปต่างจังหวัดอย่างนี้ โอนต่างธนาคารอย่างเงี้ยนะฮะผม เนี่ยก็คือบทเรียนนะว่า คนไทยเนี่ยช่วยกันบริจาค เพื่อเพื่อช่วยคนภาคใต้ในสมัยนั้นอะเรื่องอะไรไม่รู้อะที่ลำบากมากๆอะแต่การโอนไปต้องเสียค่าธรรมเนียมให้ธนาคาร ธนาคารก็ยิ้มหวานเลยโอนมาเลยเป็นร้อยเป็นพันล้าน ค่าธรรมเนียมก็เยอะแยะบานเบยบานเลย โอ้ก็ตามนี้นะครับ